สวัสดีครับพบกับเอิงรถไถซิ่งอีก คือเก่าครับผม มาดู ym สามห้าเจ็ด ขีด A ล้อเล็ก ทอยมันครับเมื่อนี้ขีดทอยมัน ครับ เมื่อวานฝนตกดัดครับ ก็เอาข้าวเหลือมา ลงไว้แล้วจะทอยออกเอาครับผม ทำแบบใดแบบนี้บ่ครับ ทั้งที่อยู่วะเนี่ย
เนี่ยค้างอยู่หน่อย เรียกว่าไว้ตรง เป็นป่าไม่หอม เขาเอาขึ้นแล้วเขาถือ แม่เขาไอ้อีเม่ว่าปลูกอยู่ ถูกได้ห้าหกตันนะเฉลย มัน
มันไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับผมระยองเก้า มันเดือนสิบสอง ระยองเก้า ต้นมันก็ จะเป็นประมาณนี้ครับผม ระยองเก้า ดูหัวมัน มันไม่ได้ใส่ปุ๋ยจะเป็นมันเดือนสิบสองระยองเก้า <laughs> เรื่องแป้งนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับดูโอ้ยกระรอคะแล โอ้ยหัว สำนีก็เอาเถอะมันไม่ได้ใส่ปุ๋ย ตามภาษา มันไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับผมอันนี้ก็ รู้แล้ว โลละสามบาทครับถ้าวัดแป้งได้โลละสามบาท แต่เรื่องแป้งเขาว่าไม่ต้องห่วงนะพันนี้ เมื่อวานก็เกือบจะเต็ม เทรลเลอร์ เทรลเลอร์นี่ก็ประมาณสองตัน ฝนตกก่อน วันนี้ก็จะไปเอา ไอ้ไอ้ตัก ตักแล้วก็ทอยออกมาใส่ ใส่นะครับวันนี้ก็มีคนสับ อันนี้ก็จะเป็นเกษตรศาสตร์ เดี๋ยวเอาห้าเจ็ดทอยวันนี้จะเอาไปลง ที่ร้าน แล้วก็จะมีคลิปๆต่อๆไปให้ดู ดูบรรยากาศครับวันนี้ จะได้เท่าไหร่เนาะฝนจะมาอีก ก็ประมาณนี้แหละครับผม เดี๋ยวก็มีคลิปต่อไปครับผมทอยมันครับผม อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อึ่งรถไถซิ่ง อืมไปเอาที่ตากแล้วครับผม